สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่การ AFK How to Play นะครับผมวันนี้ผมเอาเกมที่มีชื่อว่า Lord of the Ring LCG The Card Game นะครับผม Revised Edition นะครับเอามาให้ได้รู้จักกันนะครับผมตัวนี้เป็นเกม Revised นะครับผมหรือว่าเอามาทำใหม่นะครับอีกครั้งหนึ่งจากเกมเก่านะ The Lord of the Ring LCG นะครับมาในเวอร์ชันที่เราเรียกว่า Revised นะครับผมก็มันจะมีแคมเปญให้เล่นอยู่ด้วยนะครับผมซึ่งตัวเก่านั้นถ้าที่ผมเข้าใจไม่ผิดเพราะผมไม่เคยได้เล่นตัวเก่านะครับเออมันจะไม่มีนะครับมันจะมีแคมเปญอยู่ในกล่อง Revised แต่ว่าใครที่มีตัวเก่าไม่ต้องไปซื้อกล่องใหม่นะครับไปหาโหลดได้นะครับผมไอ้การ์ดที่มันเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก ห้าหก ใบนะครับผมเอามาปริ้นแล้วก็เอามาใช้ก็คุณก็จะได้แคมเปญได้นะครับผมอันนี้ก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับผมอ่ะก่อนที่จะเข้าถึง Overview ลึกๆนะครับว่าเกมนี้นั้นเป็นอย่างไรนะครับผมขออนุญาต โปรโมทนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะยังไงฝากไลค์นะครับ Subscribe แชร์นะครับเป็นไปได้อุดหนุนสินค้าจาก เอ เอฟ เค นะครับผมเราจะได้มีทุนนะครับผมที่จะเอามาเปิดเกมแบบนี้นะครับซึ่งถือกันว่าเป็นเกมกล่องใหญ่กล่องหนึ่งเลยนะครับ The Lord of the Ring LCG ตัวนี้นะครับผมเอามาเล่นตั้งแต่ต้นจนจบนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันไปเลยว่าเกมนี้นั้นเหมาะกับเพื่อนๆไหมนะครับผมและใครที่กำลังหา How to play อยู่ gameplay ตัวนี้อาจจะช่วยเพื่อนๆได้นะครับผมอ่ะเรามาต่อครับกลับมาที่ Overview ของเรานะครับใน The Lord of the Ring The Card Game LCG นะครับผม LCG ย่อมาจาก Living Card Game ครับ มันเป็นเกมที่เราซื้อทีเดียวครับทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วไม่ต้องไปเปิดซองเพิ่ม ไม่ต้องไปเปิดเสี่ยงกาชาใดๆทั้งนั้นทุกอย่างอยู่ในนี้นะครับหน้าที่ของเราคือจัดและออกแบบ deck ของเราครับจาก component ที่เขาให้มานะครับสร้างขึ้นมาได้นะครับหรือจะใช้ Starter Deck ก็ได้นะครับแต่ถ้าการออกแบบ deck นั้นจะทำให้เราสนุกมากกับการที่เราได้จัด deck ในรูปแบบของตัวเองและความถนัดของตัวเองครับจะทำให้ deck ของเรานั้นเก่งขึ้นนะครับผม เมื่อเราจัด deck ได้แล้วนะครับเราจะไปเอาออกไปประจนภัยกันครับตามเนื้อเรื่องที่เขากำหนดมาในกล่องนี้นะครับมีเนื้อเรื่องอยู่ทั้งหมดสามเนื้อเรื่องนะครับผมว่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่า feedback เป็นยังไงถ้าเกิดมี feedback ที่ดีผมจะเล่นจนจบสามเนื้อเรื่องเลยนะครับผมถ้าผมพาเพื่อนๆไปรอดนะนะครับผมเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวอ่ะทีนี้นะครับเราจะมานะครับเอ่อ โอวิวกันไปเรียบร้อยแล้วแล้วเราเดี๋ยวจะไปดูวิธีการ set up กันเนาะว่าเกมนี้นั้นมีวิธีการ set up ยังไงกันบ้าง set up ครับอันดับแรกเลยนะครับผมเกมนี้นั้นชุดการ์ดนั้นจะมีอยู่สองชุดหลักๆนะครับชุดที่ด้านหลังเป็นตาซอรอนแบบนี้นะครับเราเรียกว่า Encounter Deck นะครับผมชุดที่เป็นวงแหวนแบบนี้นะครับเป็นคือการ์ดของ Player นะครับผมซึ่งให้มานะเพื่อนๆหลายๆคนตอนเปิดมาไอ้ นะครับอะไรมันจะเยอะขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยนะใครจะนินทาแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับเพราะแม่งเยอะจริงๆนะนะครับ เราจะแยกยังไงก่อนนะครับอ่ะง่ายที่สุดครับเพื่อนๆเอา deck นี้นะฮะที่มันเป็นตาซอรอนอย่างเงี้ยนะครับออกมาครับแล้วเพื่อนๆดูตรงนี้มุมขวานี้นะครับอ่าอยู่กับ L นะไม่ต้องกลัวนะครับทุกอย่างจะคลี่คลายนะไปในทางที่ง่ายขึ้นนะอ่านี่นะฮะมีมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับผมมันจะมีชุด deck ของมันนะครับรูปนี้จะเป็นรูปแมงมุมนะครับ รูปนี้ก็จะเป็นรูปหน้าออกนะครับมันจะมีกี่ชุดก็แล้วแต่ครับถ้าด้านหลังมันเป็นแบบนี้นะครับแยกเป็นชุดไข่ชุดมันครับเนี่ยอย่างที่ผมเนี่ยฮะชุดนี้ผมก็จะเป็นต้นไม้นะครับชุดนี้ผมก็จะเป็นแมงมุมนะครับชุดนี้ก็จะเป็นออกนะครับเป็นออกอันนี้เราก็แยกชุดไว้นะครับมีกี่ชุดเลยรู้แยกไว้ก่อนนะครับผมแยกไว้งั้นก่อนนะส่วน hero card นะหรือว่า card player ครับไอ้เพื่อนๆดูนะครับฮีโร่แต่ละตัวนะครับมันจะมีสีของมันอยู่นะครับดูตรงนี้นะครับนี่คือสีแดงนะครับผมสีแดงเห็นไหมแดงๆนี้ ให้เอาการ์ดนะที่ตรงสีของมันหรือที่มีสัญลักษณ์ของมันเนี่ยครับ ออกมารวมกันก่อนนะครับเป็น deck deck เดียวนะครับผมแต่ละตัวมันจะมีฮีโร่แต่ละสีมันจะมีฮีโร่อยู่สามตัวซึ่งฮีโร่ดูง่ายๆครับมันจะมีค่า threat อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้ค่าค่า threat อยู่นี้อันนี้สีฟ้าๆตรงนี้นะครับผมมีจะมีแค่แค่สามตัวที่มันมีนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆไปหา การ์ดที่ชื่อว่าแกนดาฟนะครับผมมันจะให้มาอย่างนี้นะ deck ละมันทุก deck จะได้ deck ละสองใบ นะครับสำหรับแกนดาฟนะครับให้เอาไปใส่ไว้แค่นั้นเองครับ starter deck ก็เสร็จแล้วจัดแยกสีตามสีของมันนะอย่างเงี้ยเป็น deck สีเขียวเราก็ไปหาฮีโร่สามตัวครับแล้วก็ทำ deck สีเขียวใส่ไว้ก่อนนี่คือ starter deck ครับ มันจะเป็น deck สีเดียวนะครับ deck สีแดงก็สีแดง deck สีเขียวก็สีเขียวแต่เรา custom ได้นะครับผมพอเราเล่นไปพอเก่งระดับหนึ่งแล้วเรา custom ได้นะครับเดี๋ยว custom เดี๋ยวจะบอกว่ายังไงนะอันนี้คืออันดับแรกเลยให้แยกการ์ดพวกนี้ให้ได้ก่อนนะครับผมแล้วก็ไปพันโทคงโทเค็นให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันเพราะตรงนี้มันก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับผมว่าเราจะต้องทำอะไรกันต่อการ์ดกลุ่มนี้นะครับผมให้เพื่อนๆเอาออกไปถ้าเพื่อนๆไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นอ่าแคมเปญนะครับไม่ต้องใช้นะครับผมรีมูฟมันออกไปได้เลยก็จะมีตัวละครตัวนี้นะครับผมแล้วก็การ์ดที่มันเขียนว่าตรงข้างล่างว่าแคมเปญมันจะมีทั้งหมดสามใบนะครับผมแล้วก็การ์ดตัวนี้นะครับผมที่มันเขียนว่า burden นะครับเอาออกนะครับผมเอาออกไปเลยนะครับเพราะว่ามันคือ มันคือ deck การ์ด deck สำหรับแคมเปญนะครับรวมถึงพวก boon พวกนี้ด้วยนะ boon การ์ด boon นะการ์ด boon ตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่นะครับเราจะเอาออกนะครับผมคนอ่าออกไปก่อนนะครับเราจะยังไม่ใช้นะครับในช่วงของ การ set up short scenario นะ แต่ในตอนจบผมจะ set up แคมเปญนะครับผมก็ถึงจะเอาเข้ามาใช้ ถ้าเพื่อนๆเล่น short scenario คือฉากเดียวจบนะครับผมก็ไม่ต้องใช้พวกนี้นะครับ เอาออกไปได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการจะเล่น story ยาวๆ ก็ต้องใส่ด้วยนะครับผม ซึ่งมันจะมีวิธี set up แตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนั้นนะฮะ ขั้นตอนต่อมาครับให้เพื่อนๆไปเอา deck player ที่เราจัดแยกไว้แล้วที่เราเอา Gandalf นะเข้าไปรวมกัน สอง ใบนะครับผมแยกฮีโร่ออกมาก่อนนะสามตัวดูยังไงให้ฮีโร่ดูง่ายๆครับฮีโร่นั้นจะมีนะครับเลขสีฟ้าอยู่ที่มุมซ้ายบนของการ์ดแบบนี้นะจะเป็นค่า threat อยู่ตรงนี้นะครับผมมีเลขอยู่ตรงนี้สีฟ้าๆนะนะฮะเอาตัวเลขนี้ทั้งหมดนะครับเอามาบวกกันนะครับ อย่างตัวนี้ครับ สิบเอ็ด ครับ ตัวนี้ เก้า ตัวนี้ เก้า นะครับ รวมแล้วเป็น ยี่สิบเก้า ให้เพื่อนๆไปเอา dial ตัวนี้นะครับผมมาแล้วหมุนนะครับให้ได้ ยี่สิบเก้า ซึ่งผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หมุนไปที่ ยี่สิบเก้า แบบนี้ จากนั้นทำการสลับ deck ครับตัวนี้ครับ ทำการสลับ deck แล้วทำการจั่วขึ้นมาทั้งหมด หก ใบนะครับผมอ่ะจั่วเป็นมือเริ่มต้นนะสอง สาม สี่ ห้า หก ผู้เล่นเมื่อดูการ์ดแล้วไม่พอใจสามารถ mulligan หรือว่า ทิ้งการ์ดนะครับแล้วสลับแล้วจั่วใหม่นะครับผมได้ครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดไม่พอใจการ์ดที่เราเล่นนะครับผมสมมติผมได้อันนี้มานะครับอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้นี่คือการเริ่มต้นในพื้นที่ของตัวเอง จากนั้นฮะเพื่อนๆไปเอาโทเค็นทุกอย่างครับเอามาวางไว้เป็น pool ตรงกลางเลยนะครับผมเป็น pool ตรงกลางเลยนะครับถ้าเกิดชอบไอ้ไอ้จัดยังไงก็จัดเอาที่ทุกคนนั้นเอื้อมถึงก็แล้วกันนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับผมให้เพื่อนไปหา quest ที่ต้องการจะเล่นนะเกมนี้มันมีทั้งหมด สาม quest นะครับ quest ที่ผมจะพาเล่นวันนี้ก็คือ Passage to the Mirkwood นะครับผมอ่าซ่อนทางช่องทางไปสู่ Mirk ป่า Mirkwood นะครับผมอ่าทีนี้ทำอะไรก่อนนะครับ ให้เราเรียงครับ หนึ่ง เอ อยู่หน้าครับ สอง บี สอง เอ อยู่หน้า ถ้าเกิดมันเป็นตัวเดียวกันแบบนี้นะ สาม เอ กับ สาม เอ ให้วางซ้อนกันครับ ใบไหนอยู่บนใบไหนอยู่ล่างก็ได้นะครับ สุ่มไปนะครับ แล้วก็วางเอาไว้ตามนี้ จากนั้นครับตัวการ์ดมันจะบอกว่าเราจะต้อง set up ยังไงนะ มันจะบอกว่าอ่ามันจะมีเนื้อเรื่องให้เราอ่านสักนิดนึง เดี๋ยวเนื้อเรื่องขออนุญาตติดไปตอนเริ่มเกมนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะอ่านให้นะครับผมอ่านะครับในการ set up ครับเขาบอกว่าให้ search encounter deck ครับ ซึ่ง encounter deck นั้นมันจะถูกประกอบขึ้นมาก่อนนะครับ ด้วยสัญลักษณ์พวกนี้นะครับผมเห็นนี่ไหมฮะเห็นไหมเราก็จะเอาไปเอา deck encounter ครับที่มันมีรูปต้นไม้ orc แล้วก็แมงมุมนะครับมาให้เพื่อนดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะอ่ะไปเอา deck นั้นมานะ orc นะครับนี่นะนี่คือ deck orc นะครับเห็นผมหนึ่งผมบอกให้แยกไว้ก่อน แมงมุมครับ และ ต้นไม้นะครับผมเอามาสลับนะครับอาการแล้วก็สร้างเป็น encounter deck ได้เลยนะครับแต่ทีนี้เขาบอกให้หาก่อนนะครับเขาบอกว่า ใน setup ครับบอกให้เรา search encounter deck for หนึ่ง copy of the forest spider และ หนึ่ง copy of the old forest road นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะ มันอยู่ตรงไหนเราก็หาอยู่มันจะอยู่ในสาม deck นี้แหละไม่ไปหนีไปไหนนะครับผม อ่าหนึ่ง copy of Forest Spider ครับอันนี้ครับอ่า O Forest Road อยู่นี่ครับอ่าเรียบร้อยนะครบแล้วนะครับ ให้เอาไปวางไว้ข้างๆเอ่อตำแหน่งของ quest นะครับแบบนี้นะจะตำแหน่งไอตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้ไม่ไม่ซีเรียสนะครับอ่ะตรงนี้เราเรียกว่า stage area นะครับผมอ่ารู้ไว้แล้วกันนะว่ามันคือ stage area นะครับผมรู้รู้รู้จักศัพท์ไว้นะครับผมทีนี้ไอ้การ์ด encounter เนี่ยมันจะต้องเอามาสลับนะครับผมเอามาสลับรวมกันผมก็จะขออนุญาตสลับแต่เดี๋ยวขอไปสลับให้มันละเอียดอีกทีนึงนะมันจะได้คละกันนิดนึงนะครับผมอันเนี้ยผมขออนุญาตทำคร่าวๆไปก่อน แล้วก็วาง encounter deck นะครับไว้ที่ตรงนี้นะครับการ set up ในส่วนของ short scenario นะจริงๆแล้วมันก็จบแค่นี้แหละนะครับผมแล้วเราก็พร้อมเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปไปต่อกันใน setup ของแคมเปญกันดีกว่า ในการ setup campaign mode ครับอย่างที่ผมบอกไปครับมันจะมีการ์ดที่มันชื่อว่าแคมเปญอยู่ สาม ใบนะครับตอนนี้เราเล่นเนื้อเรื่องแรกที่ชื่อว่า Passage of the Passage to the Mirkwood นะครับผมซึ่งถ้าเมื่อกี้เราเล่นเรา short campaign เราก็ set up แค่นั้นนะแต่ถ้าเราเล่นนะครับแคมเปญ full campaign นะเราจะเอาใบนี้มา set up ด้วย ซึ่งมันจะแตกต่างกันอยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผม ถ้าเขาบอกว่า you are playing the campaign mode นะครับถ้าเล่น campaign mode ครับ set up ครับ put Mender นะครับ into play นะครับผมอ่าแล้วก็เราจะวางตัวนี้ไว้ Mender คือตัวนี้ครับ ตัวที่ผมไม่บอกเอาออกไปตั้งแต่แรกนะครับ ให้เป็น first อยู่กับ first player นะครับผมเอ่อผมจะอยู่ให้เป็นฝั่งนี้ก็แล้วกันนะครับ เป็น first player เนอะนะครับผมเวลาเป็น first player ครับ ให้เพื่อนไปหาโทเค็นนะครับ first player ตัวนี้ด้วยนะ เมื่อกี้อยู่ในกล่องนะพอดีหาไม่เจอนะครับอ่ะเอามาวางเอาไว้ให้รู้ว่าใครเป็น first player นะครับ ก็จะอยู่กับคนนั้นนะครับ คนนี้พอไอ้ตัวนี้ย้ายไปแล้วพอจบเทอมก็จะย้ายไปย้ายมานะครับตาม first player นะครับ แล้วก็มาดูกันครับประโยคบอกว่า if Mender leave play นะครับ ถ้าตัวละครที่ชื่อว่า Mender ตัวนี้นะครับผมออกจากเกมครับ the player lost the game นะมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมานะ ให้เราต้องดูแลมันเอาไว้นะครับให้เราต้องดูแลเขาเอาไว้นะครับ อย่าให้เขาตายถ้าเขาตายก็แพ้นะอันนี้คือในส่วนของตัวแคมเปญนะตัวแคมเปญนะครับผมแล้วเราก็จะเล่นตามนี้ไปเลย ก่อนจะไปนะครับในส่วนของ gameplay นะครับขออธิบายฮีโร่ทั้ง สิบสอง ตัวที่มีในเกมนี้ไว้ให้เลยก็แล้วกันนะครับ ใครตามดูจะได้เห็นความสามารถของทั้ง สิบสอง ตัวนะที่อยู่ในเกมนี้นะครับ หก ตัวนั้นอยู่ตรงหน้าเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลืออีก หก ตัวที่อยู่ข้างนอกนะครับผมขออธิบายตัวที่เราไม่ใช้ในเกมนี้ก่อนแล้วกันซึ่งมันจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มนะกลุ่มแรกคือกลุ่มสีม่วงนะครับกลุ่มที่ สอง คือกลุ่มสีเขียวนะครับผมแต่ละคนมีunique ที่มัน character ไม่เหมือนกัน ชื่อตัวละครขออภัยถ้าอ่านผิดนะครับผมเอ่อเทโอเดตครับคนนี้ครับความสามารถคือ respawn นะครับ respawn คือ text ที่เมื่อมีบางสิ่งบางอย่างถูกกระทำให้เกิดขึ้นตามเงื่อนไขนั้น มันจะถูก activate ขึ้นทันทีนะครับผมนี่คือความสามารถของ respawn นะครับ after t r i o d e commit to a quest เมื่อไหร่ก็ตามครับ ที่เราส่ง t r i o d e นั้นเข้าไปที่ quest นะครับ choose a hero commit to that quest แล้วเลือกฮีโร่หนึ่งคนครับ จะของใครก็ได้ครับ ที่เข้ามา commit quest อยู่กันนะคือตอนที่มันจะเป็น quest phase เราจะส่งคนเข้าไปทำ quest นะครับใครที่เข้าไปร่วมเราเรียกว่าคนที่เข้าไป commit นะครับผม add หนึ่ง resource to that hero resource pool นะครับไม่ว่าจะเป็นของเพื่อนหรือของเราก็ทำได้นะครับผมก็คือแค่เลือกฮีโร่หนึ่งตัวนะครับผมที่เข้าไป quest นั้นแล้ว มอบหนึ่ง resource ให้นะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเองนะจะเป็นใครก็ได้นะครับผมที่เข้าไปร่วมกับ quest ในตอนนั้นนะครับผม โกลินนะครับอันนี้ผมอ่านผิดเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผม เป็น response อีกแล้วนะครับ response คืออย่างที่บอกไปมันจะมีเงื่อนไขนะครับที่ทำให้เกิดอะไรบางอย่างขึ้นแล้วมันจะ trigger นะครับผมมีเงื่อนไขครบมันถึง trigger นะครับ after Golin suffer a damage นะครับเมื่อตัวนี้นะครับโดน damage นะครับผม add หนึ่ง resource to his resource pool จะได้รับหนึ่ง resource นะครับได้รับหนึ่ง resource ก็คือตัวเองจะผลิต resource ขึ้นมานะครับ resource คือเอาง่ายๆคือมันคือค่าเรียกนะครับเรียกการ์ดลงมาใช้งานก็คือถ้าเกิดเป็นศัพท์พวกการ์ดเกมก็คือ mana อะไรพวกนี้นะเอาไว้เรียกการ์ดลงมาในสนามนะครับผมอ่า for each point damage he just suffer ตามจำนวนนะคะ damage ที่โดนนะครับอย่างสมมุติว่าถ้าสมมติว่าโดนตีสอง damage ก็จะได้สองโดนหนึ่ง damage ก็ได้หนึ่งนะครับผมอ่าอันนี้คือโกรินนะครับอารากอนนะครับผมอารากอนครับเป็น Sentinel Sentinel หมายความว่าตัวละครตัวนี้ครับที่มี text Sentinel นั้นสามารถไปกระโดดบล็อกให้เพื่อนได้นะครับผมพูดง่ายๆคือไปกระโดดบล็อก area ของคนอื่นได้นั่นเองคือตัวเป็นตัว support นะครับผม Response ครับ มีเงื่อนไขครบถึงจะ trigger นะครับ after Aragorn commit to a quest เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ Aragorn นั้นเข้าไปร่วมใน quest นะครับผมให้เรา spend หนึ่ง resource นะครับ spend หนึ่ง resource from his resource pool ของตัว Aragorn เองนะครับเพื่อที่จะกลับมา ready ready คือพร้อมใช้งานครับ เมื่อเราเข้า quest ปกติแล้ว ตัวเราจะ trigger การ์ดเป็นลักษณะแนวนอนแบบนี้ หรือเรียกว่าในเกมผมจะเรียกว่า exhaust หรือ tap นะครับผมอ่าแต่ว่าถ้า Aragorn นั้นทำไปเข้า quest ปุ๊บเสร็จกดอ่าเราทำการจ่ายหนึ่งครับ มันจะกลับมาหัวตั้งแล้วใช้งานได้อีกนะตัวละครที่เป็นหัวนอนครับจะใช้โจมตีหรือใช้ป้องกันไม่ได้นะครับผมอ่าก็คือเหมือนถูกส่งออกไปใช้งานที่สถานที่อื่นนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือ character สีม่วงนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ character สีเขียวกันละกัน มาต่อกันที่สีเขียวนะครับ สีเขียวตัวแรกที่ผมมาแนะนำให้รู้จักกันก็คือในส่วนของเบรวอลนะครับผมเบรวอลครับเป็น action นะครับผมความสามารถคือ exhaust เบรวอลครับ action นี้นะครับจะต้อง exhaust ตัวเองนะครับ exhaust คืออย่างที่ผมบอกไปก็คือหมุนการ์ดเก้าสิบ องศาแบบนี้นะหรือผมจะเรียกในเกมอาจจะเรียกอาจจะติดปากว่า tap นะครับผมอาจจะติดศัพท์ Magic มานะครับผมอ่าอันนี้นะครับเมื่อ tap ไปปุ๊บเสร็จเราสามารถที่จะเลือก character ของใครเออของไม่ใช่ character เราสามารถเลือก player หนึ่งคนครับให้ทำการจั่วการ์ดสองใบได้ แต่ limit once per round ทำได้ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง รอบเท่านั้น บางครั้งบางกรณีครับเราอาจจะมีคำสั่งที่ ทำให้การ์ดตัวนี้กลับมาหัวตั้งได้นะครับผม แต่ถ้าเราใช้เพื่อการจั่วไปแล้ว เราจะทำอีกไม่ได้นะครับผมในราวนี้นะ อันนี้เขากันทำ combo loop นะครับผมเพื่อจั่วการ์ดนั่นเองนะฮะอ่ะตัวที่ สอง ครับเอ่อกรอเฟนเดลส์นะครับผมอันนี้ชื่อผิดขออภัยนะผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องตัวละคร Lord of the Ring นะครับผมอ่า action ครับ เรา pay หนึ่ง resource from the เอ่อ Glorfindel's pool นะครับเราจ่ายหนึ่ง resource ครับจากบนตัวของตัว Glorfindel นะครับหรือตัวละครตัวนี้ to heal หนึ่ง damage to on any characters สามารถที่จะ heal หนึ่ง damage จากตัวละครตัวไหนก็ได้นะ เกมนี้ครับ character หมายถึงทั้ง hero และ ally ถ้าบอกว่า hero อย่างเดียวหมายถึง hero นะครับ ally หมายถึง ally แต่ถ้าบอกว่า character จะเป็น hero หรือ ally ก็ได้นะครับผมอันนี้คือตัวความสามารถของ Glorfindel นะครับผมเอ่อ Denethor นะครับผมเอ่อ action นะครับผมเอ่อตัวนี้นะครับ Exhaust Denethor เอ่อ to look top card of the encounter deck สามารถที่แอบดูการ์ดใบบนสุดของ encounter ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น You may move that card to the bottom of the deck และเราสามารถที่จะย้ายมันนะครับ ไปอยู่ที่ bottom deck ได้นะครับอ่าอันนี้คือความสามารถของตัวละครสีเขียวนะครับ อีก สาม ตัวที่มาในเกมนี้ ซึ่งมันไม่อยู่ในเกมนะครับ ไม่อยู่ในเกมที่ผมจะเล่นนะ ก็อธิบายให้ฟังก่อน และยังเหลืออีกหก character นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวนะครับว่ามันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตอธิบายทางขวาก่อนละกันนะครับ ในส่วนของตัวกลุ่มสีฟ้านะครับผมอ่ากลุ่มสีฟ้าครับตัวแรกชื่อว่าเอรานอร์นะครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวจัดกราฟิกขึ้นมาให้ดูนะเขาบอกว่าเป็น response ครับอ่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างขึ้นอย่างหนึ่งตามเงื่อนไขขึ้นมันถึงจะทำงานนะครับผม exhaust to cancel when reveal effects นะครับผมการ์ดบางใบครับมันจะมี reveal effects นะครับเพราะเมื่อเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะมี effect อยู่นะครับอ่าเอลานอร์นั้นสามารถที่จะ exhaust ตัวเองครับปุ๊บแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ cancel reveal effect ใบนั้นได้นะครับก็คือ cancel ใบนั้นลงใต้กองแล้วก็เปิดใบใหม่ขึ้นมาแทนนะครับนี่ความสามารถของมันนะครับก็คือตามนี้เลยที่ผมบอกไปนะครับก็คือแต่มันจะต้องเงื่อนไขคือมันจะต้องเป็นเอ่อ treachery card เท่านั้นนะครับผม treachery card เท่านั้นใช้กับ enemy ไม่ได้นะครับ มันจะมีการ์ดที่ชื่อ treachery ขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกันเนาะนะครับ treachery card แบบนี้มันมี when reveal effect เราสามารถที่จะใช้ Elanor นั้น cancel ได้เมื่อ cancel ปุ๊บให้จั่วการ์ดหนึ่งใบขึ้นมาแทนเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมสลับให้ใหม่นะครับผมเพราะเปิดมาดูแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็คือ Elanor นะครับผมดันเฮียนะครับผมดูดูเฮียผมไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ ตัวนี้ฮะเขาบอกว่าเวลาโจมตีครับ ปกติแล้วเวลาเราโจมตีเราจะโจมตีตัวที่เข้ามา engage ในพื้นที่เราได้เท่านั้นนะครับผมแต่ดูเฮียครับ สามารถที่จะตี ตัวละครนะครับหรือว่า enemy นั้นที่อยู่ใน staging area ได้นะครับ ซึ่งมันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ได้โดยที่ตัวเองไม่ต้องไป engage ได้นะครับ อันนี้เป็นความสามารถของดูเฮียเขานะครับผม ตัวสุดท้ายครับ เอเวอรินนะครับผมหรือเปล่านะผมอ่านชื่อผิดผมขออภัยนะเออย้ำหลายครั้งนะครับเพราะภาษาผมผมไม่รู้จักตัวละคร Lord of the Ring แบบลึกๆนะ Action ครับ Discard card from your hand to give Evelyn บวกหนึ่ง will นะครับผม เราสามารถ discard card หนึ่งใบครับ จากมือของเรานั้นเพื่อบวกค่า will หนึ่งนะค่า will คือค่ากลมๆที่อยู่บนสุดของ character ได้นะครับ บวกหนึ่งนะครับ จนถึงกระทั่ง end of the phase เลยจนถึง phase จบ phase นี้เลยนะครับ This effect may trigger by each player และ effect นี้สามารถ trigger ด้วยทุกคนได้ด้วยการช่วยกันทิ้งการ์ดได้นะครับผม แล้วคำสั่งนี้ไม่เป็นคำสั่ง exhaust ด้วยนะครับผมดังนั้นสามารถที่จะทำได้นะครับผมอันนี้คือ character สามตัวแต่พวกนี้นะเดี๋ยวจะเราจะเห็นการใช้งานมันใน gameplay อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือกลุ่มสีแดงนั่นเอง กลุ่มสีแดงตัวแรกนะครับก็คือกิมลี่นั่นเองนะกิมลี่ฮะกิมลี่บอกว่ากิมลี่ get attack attack damage นะครับ for each damage on him นะครับพูดง่ายๆคือกิมลี่นั้นมี damage อยู่บนตัวเท่าไหร่นะครับ จะบวกค่าพลังโจมตีตาม damage จำนวน damage นะที่ตัวเองมีนะครับผมอ่ะตัวที่ สอง ครับเลโกลัสครับเป็น range อ่าโอเค อันนี้เป็น keyword ใหม่นะครับ range นะครับ ปกติแล้วเวลาเราโจมตีเราโจมตีที่อยู่ข้างหน้าเราได้อย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็น range ครับเราสามารถยิงข้ามมาช่วยเพื่อนได้นะครับผมหรือยิงตรงหน้าเราก็ได้นะครับ ก็คือเพิ่มเพิ่ม flexibility ในการโจมตีนั่นเองนะครับ จะโจมตีใส่หน้าใครก็ได้นะครับผม จากนั้นครับมี respawn นะครับ after Legolas participate in an attack นะ ถ้า Legolas นั้นมีการเข้าร่วมนะครับในการโจมตีนะครับ หรือการโจมตีศัตรูนะครับแล้วสามารถทำลายศัตรูตัวนั้นได้นะครับผม place สอง progress token on the current quest แล้วก็เราจะได้สอง quest token นะครับผม เอาไปวางไว้ใน current quest ได้หรือ quest ปัจจุบันที่เรากำลังทำอยู่ได้นะครับผมอ่าตัวที่ สาม ครับ ชื่อทารินนะครับ ทารินครับ While Tarin is commit to quest นะ เมื่อส่งทารินเข้าไปทำ quest ครับ deal หนึ่ง damage to each enemy สามารถทำหนึ่ง damage ใส่ enemy นะครับ ทุกตัวเลยนะครับ each enemy as is revealed by the encounter ขณะที่เปิดออกมานะครับขณะที่มันรีวิวออกมาแล้วมันเป็น enemy ครับ จะโดนชาลินนั้นโจมตีหนึ่ง damage ทันทีเลยนะครับผมอ่าโอเคเนาะอ่าตัวสุดท้ายเมนดอร์นั้นมาอยู่ในส่วนของแคมเปญนะครับผมอธิบายให้เลยแล้วกันนะ เป็น range นะครับ เราทราบแล้วนะ range คือการยิงช่วยฝั่งอื่นได้นะครับ First player gain control of Mendor นะครับ ใครที่ถือ first player token นั้นจะได้เป็นคนควบคุม Mendor ตัวนี้นะครับผม Respawn ครับ หลังจากที่เกิดขึ้นจะมีเงื่อนไขเกิดขึ้นตามนี้ ถ้าเราเกิดขึ้นตามนี้เราจะ trigger ในส่วนของ Respawn นะครับ After a quest card is defeated เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราสามารถชนะ quest card ได้นะทำความทำภารทำภารกิจบน quest card สำเร็จนะครับผม อ่าให้เรา ready Mandor ครับ Mandor ถ้าอยู่นี้เราจะกลับมาในสถานะ ready อีกครั้งหนึ่ง each player draw หนึ่งการ์ดและทุกคนครับทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบนะฮะ และที่สำคัญที่สุดครับ อันนี้คือเงื่อนไขแพ้ชี้เป็นชี้ตายนะครับ if Mandor leave play นะครับ ถ้า Mandor นั้นถูกทำให้ออกจากเกมในกรณีไหนก็ตามครับ remove him from the game แล้วก็ออกจากเกมทันทีเลยนะครับผม แต่เรามีเงื่อนไขอยู่ตรงนี้นะ ถ้า Mandor leave play player lost the game นะครับผม อันนี้คือต้องระวังนะ อันนี้คือเงื่อนไขของเรานะครับ อ่ะ โอเคครับ นี่คือ character ทั้งหมดนะที่ได้มากับ starter box นะครับ หรือเอ่อ Lord Revised Core Set นั่นเองนะ มีทั้งหมด สิบสอง ตัวละครนะครับผม อ่ะ หลายๆคนอาจจะอยากจะรู้ว่ามัน customize deck ยังไงนะครับผม customize deck ผมขออนุญาตแยกเอาไว้ตอนหลังจบจาก quest ที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอน customize ให้ด้วยแยกเป็นคลิปต่างหากไว้เลยนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันในช่วงของ gameplay กันก่อนนะครับ พอเล่นจบแล้วเดี๋ยวผมจะสอน Customize Deck นะครับว่าเราจะ Customize มันยังไงดีนะครับผมอ่ะยังไงวันนี้แอลขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ ในช่วงของ Gameplay Lord of the Ring นะครับผมอ่ะอย่างที่ผมบอกนะ ก่อนก่อนที่จะไปผมขอขอพูดอีกนิดนึงนะครับผม ถ้าคลิปนี้นะครับได้รับความสนใจเยอะผมจะเล่นต่อนะครับเป็นแคมเปญที่สองนะครับคำว่าเยอะหมายถึงอาจจะประมาณสัก ห้าร้อย วิวอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าถึงประมาณนั้นก็เดี๋ยวผมจะทำต่อเป็นคลิปตอนที่สองนะครับเป็นแคมเปญหลอกแคมเปญที่เราเล่นอยู่เนี่ยต่อไปเลยนะครับตอนที่สองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันน้อยนะครับผมขออนุญาตอาจจะต้องตัดจบนะครับผมเพราะว่าอาจจะอยู่ไม่ได้อยู่ในความสนใจของเพื่อนๆนะโอเคครับยังไงวันนี้แอลขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าในส่วนของ Lord of the Rings Revised Edition Core Box กับเนื้อเรื่องแรก Through the Mirkwood นะครับกับ แอล เอ เอฟ เค แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ See you bye bye.